สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามจุดหกสี่ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกจุดหกห้า และย่อตัวต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าห้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบจุดหกสี่ อ่อนตัวลงประมาณ สิบสองจุดแปดห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ราคาทองคำตลาดโลกดิ่งลงประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยร่วงลงผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นครั้งแรก ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน ในอัตราที่เติบโตมากขึ้น และผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศประจำไตรมาสที่ สี่ ขยายตัว เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ ส่งผลให้นักลงทุนลดความต้องการที่ซื้อทองคำเพิ่มในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อประกันความเสี่ยง ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ประกอบกับความอ่อนแอจากปัจจัยทางเทคนิค หลังจากทองคำไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับจิตวิทยา และร่วงลงผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยสิบหกจุดเก้าเจ็ดสอง ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดหกหก อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์สอง ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดหก อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์เก้า สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดหนึ่งสาม อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์เทียบยูโรแข็งค่าขึ้นหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสดใส ดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรหลังจากการเปิดเผยตลาดแรงงานที่สดใส ขณะที่กระทรวงพาณิชย์รายงานว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี โตขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ ซึ่งสูงกว่าระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เคยประมาณการไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ ประกอบกับกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงครั้งแรกประจำสัปดาห์ หนึ่งหมื่น ราย สู่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบสาม ตัวเลขดังกล่าวบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานทวีความแข็งแกร่งมากขึ้น และข้อมูลดังกล่าวสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงปรับลดการซื้อสินทรัพย์รายเดือนลง และมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเร็วกว่าที่คาดการณ์ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากดัชนีดาวโจนส์ร่วงลง ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวลดลงในวันพฤหัสโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตัวในแดนลบ ขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารและเทคโนโลยีร่วงนำตลาด ทางนี้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลง สี่จุดเจ็ดหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูน สามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง สามจุดห้าสอง จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลง ยี่สิบสองจุดสามห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นบวกมากกว่าหุ้นลบในอัตรา แปดต่อเจ็ด ในตลาดนิวยอร์ก แต่จำนวนหุ้นลบมากกว่าหุ้นบวกเกือบ แปดต่อห้า ในตลาด NASDAQ ทั้งนี้ ซิตี้กรุ๊ป ร่วงลงถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากธนาคารกลางสหรัฐปฏิเสธแผนของซิตี้กรุ๊ปที่จะซื้อคืนหุ้นมูลค่า หกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่จึงปรับตัวลดลงอาทิ Google และ Microsoft ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศยังถูกกดดันจากค่าเงินบาทเช้านี้แข็งค่าขึ้นตามสกุลเงินในภูมิภาค บาทดอลลาร์แข็งค่า ขณะที่ดีลเลอร์คาดว่าเงินบาทในวันนี้อาจจะมีการแกว่งตัวในกรอบไม่แคบเพื่อรอดูปัจจัยการเมืองในวันพรุ่งนี้ อัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ณระดับ สามสิบสองจุดห้าหกห้า โดยเช้านี้แข็งค่าขึ้นตามภูมิภาค แต่ปัจจัยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก และราคาไม่น่าจะผ่านระดับ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ ไปได้ ดีลเลอร์กล่าวว่าเงินบาทในช่วงเช้าแข็งค่าตามภูมิภาค แต่ภาพรวมในวันนี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวในกรอบระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ถึงระดับ สามสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ เนื่องจากยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระทบตลาด สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีแรงขายกดดันให้ราคาทองคำสร้างระดับต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นในระยะสั้นหากการขยับขึ้นและการเคลื่อนไหวของราคายังต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แสดงว่าแรงดีดตัวขึ้นยังไม่สามารถยังไม่มากพอที่จะทำให้เกิดการตั้งฐานของราคา อาจยังคงต้องระมัดระวังการปรับตัวลงอีก แนะนำหากราคาขยับขึ้นและยังไม่สามารถยืนเหนือโซน หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อาจเสี่ยงเปิดสถานะขาย ขณะที่หากราคามีการปรับตัวลงมาก่อน แนะนำอาจและเสี่ยงเปิดสถานะซื้อระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ